โอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำไกด์นักรบไฟนะครับนักรบไฟใหม่ของแม่มดบาสนั่นเองนะทุกคนไกด์นักรบบาสใหม่ครับมาเริ่มกันที่อาวุธแนะนำนะครับก็จะมีเจ้าครับเงาไร้ด้านครับต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นของแม่มดบาสแล้วก็เราเล่นสายนี้แล้วกันนะครับชิ้นที่2เขาก็เป็นบัวแดงสวรรค์ครับถ้าใครมีนะควรใช้นะครับทุกคนว่าทำไมเราได้ damage skill เพิ่มมาถึง 20% นะครับ อันต่อไปครับจะเป็นชิ้นอะไรก็ได้ครับแต่แนะนำเป็นพวกอาวุธของธาตุไม้นะเพราะว่าจะได้ damage เจาะเกราะแรงมากแนะนำเป็นพวกของอาวุธอาร์ตนะครับของแม่มดมาร์ค ต่อไปไปที่การ์ดจิตนะครับการ์ดจิตนะครับที่แนะนำนะครับก็จะมีแม่มดม้านะครับ4ดาวนะทุกคน4ดาวนะครับเพราะว่าเราได้ damage skill มา 15% นะถ้าเราอัพเต็ม4ดาวนะครับเห็นไหม2ดาวจะได้ damage skill มา 5% แต่ถ้า4ดาวจะได้เป็น 10% แต่ถ้าเกิดเราติดตั้ง skill ของแม่มดม้าครับเราจะได้ทั้งหมด 30% ไว้ทุกคนคือโคตรแรงอ่ะแล้วก็การ์ดต่อไปก็คือการ์ดของแม่มดม้านะครับเอ้ยแม่มดม้าอะไรแม่มดบาสดิ <laughs> ครับของแม่มดบาสนะครับก็จะใช้ combo หรือคู่กับ skill ของแม่มดบาสนะครับและอีกอันหนึ่งครับก็จะเป็น Master อเวจีทุกคน damage cri ครับทำให้ cri เราแรงขึ้นต่อไปชิ้นที่ใช้ต่อไปครับก็จะเน้นเป็นพวกของธาตุไฟก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจริงๆนะครับ คือที่จริงอ่ะมันมี combo ธาตุไฟก็ต้องมีแล้วก็คือเจ้าบอสไฟนะครับกับปีศาจเพลิงนะสองอันนี้ต้อง combo กันต้องมีอยู่แล้วนะครับและอีกอันหนึ่งคือเจ้าสองพี่น้องเจาะเกราะครับใครที่มีสองพี่น้องเจาะเกราะนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้นะ และอีกอันหนึ่งก็เป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีครับก็สามารถใช้เซตนี้ไปก่อนได้ครับเพราะว่าจะทำให้เรานั้นตีแรงขึ้นได้ทุกคน นะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มัน damage ตัวนี้ทั่วไปแรงขึ้น ผมแนะนำให้ใส่เป็น ไอ้เจ้าการ์ด นี่ครับ การ์ดแมงมุมไฟนะครับเพราะว่าได้โจมตีไฟบวก15กับบวก19ทุกคน ต่อมาครับเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับในส่วนของอุปกรณ์ครับไปเริ่มกันที่ส่วนหัวนะครับในส่วนหัวที่ผมแนะนำครับเป็นเจ้า สายรุ้งนะครับเพราะว่านักรบไฟท่านใหม่ครับเป็นสาย damage skill ทุกคนผมแนะนำไปใช้เป็นเจ้าสายรุ้งครับทำให้เราได้รับ damage skill ที่แรงขึ้นนะครับ เพราะค่าโจมตีคุณต้องเกิน 1,800 ด้วยนะต่อไปเป็นในส่วนของส่วนอกนะครับในส่วนของส่วนอกนะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของส่วนอกนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเจาะเกราะนะครับแนะนำให้เป็นเสื้อหนังสีขาวดำไม่ก็เป็นเจ้าเส้นทางโชคชะตา ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเจาะเกราะสองพี่น้องแล้วก็แนะนำเป็นเสื้อนอกเสาวครับทำให้ค่าโจมตีคุณเพิ่ม600นะครับเพื่อเอามาใช้กับ เผื่อว่าไอ้ค่าโจมตีของคุณจะไม่พอสำหรับไอ้เจ้าหมวกสายรุ้งนะครับต่อไปเป็นในส่วนของผ้าคลุมครับผ้าคลุมในนั้นก็จะเป็นผ้าคลุมลดเลือดนะครับนะลด HP สูงสุด 1%ครับโบนัส damage คุณเพิ่มมา 10% ทุกคนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกับการเล่นนักรบสายใหม่นะครับในส่วนของขาครับในส่วนของขาครับก็แนะนำเป็นบัวแดงครับเมื่อบาดเจ็บแล้ว damage skill เพิ่ม 10% ครับ ก็คงใช้อื่นไม่ได้นะครับแนะนำเป็นได้แค่เจ้านี้อย่างเดียวเองนะเพราะว่าสาย damage skill ต้องใช้กันนะครับบัวแดง ถ้าเป็นในส่วนของแหวนนะครับในส่วนของแหวนนะครับก็เหมือนเดิมครับลมหายใจไฟหลอมนะครับเหมือนระบบเก่าเลยนะต่อไปในส่วนของสร้อยนะครับในส่วนของสร้อยก็แนะนำเป็นเจ้านี่นะครับเสียงกระดิ่งอรุณนะครับเมื่อเป็น HP จุดวันคุณสูงขึ้น 80% damage critical คุณเพิ่ม 45 ในส่วนของ skill นะครับแนะนำนะครับก็จะมีเจ้านี่นะครับกังหันไฟครับแล้วก็ฟื้นพิโรธแล้วก็ ธงศึกเผาจิตนะครับส่วนอีกอันหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณมีการแม่มดม้านะครับ ทำไมน้องเขาไม่ใช้วะ ลอง นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงที่นั่นก็จะมีบอสไฟเออร์นะครับแล้วก็ เจ้านี่นะครับแม่มด โทราครับอีกอันหนึ่งก็เป็น เพนกวินก็ได้ครับส่วนถ้าใครเกิดว่าถ้าใครคิดว่าในถ้าเกิดว่าไปลง ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้เป็นเจ้า หัวฟักทองได้นะครับ สุดท้ายก็เป็นเจ้านี่นะครับ ยมทูตนะครับก็คือดีอันนี้ค่อนข้างเซ็ตค่อนข้างดีเลยนะครับ ไปเราไปลอง skill กันนะทุกคน นะทุกคนจะว่าแรงเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้ก่อนก่อนอื่นต้องใช้เป็นอันนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเปลี่ยนอาวุธนะครับโอเคครับมาดู skill กัน ทำไมกดโจมตีอ่ะ <laughs> ตอนนี้ครับขึ้นมา8 ล้านแล้วครับ9 ล้านแล้วเป็นแรงเท่าไหร่อันนี้เป็น ID ของน้องนะครับก็คือยังไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอชมให้ทุกคนได้ดูนะครับกับความอลังการของ skill นี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่60 ล้านแล้วครับ61 ล้านแล้วครับ เฮ้ย mana ไม่พอ mana ไม่พอ ใครที่สงสัยอะไรก็ถามได้นะครับบางทีผมอาจจะอธิบายในคลิปไม่สุดนะทุกคนคือมันไม่สุดจริงๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่า ใครสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาถามได้ครับก็สามารถแนะนำ หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถเข้ามาที่นี่นะคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากสาระนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ได้งั้นขอลาตัวไปก่อนนะครับขอลาตัวไปก่อนนะครับกับ แม่มดบาร์นะครับ ใจเป็นแล้วครับผมบ๊ายบาย